เราสวีทกันทุกวันอยู่แล้วแป๊บนึงนะลิปติกเนาะ
เดียก็ดกเกิน
ลิเดีย ขอโทษนะลิเดียให้คำปรึกษาอะไรได้ สู้อยู
เราก็ลุ้น่เราก็ลุ้น
อยากได้ตั้งใจมากเขาต้องมาอยู่แล้วอ่ะตอบบ้างสิเธอตอบ
ก็ตามเนี่ยก็ให้มาก็มา
ให้มาก็มาใช่
ไม่เหมือนในโชว์ใช่ไหม
ไม่อยู่ในโชว์ไม่อยู่ในโชว์
เราสนับสนุนแล้วบอกแอร์ต้องไปแทบทางตลก
ทางตลกเขาเป็นคนบอกเอง
อย่านางร้ายไม่ work ตลก
ไม่ เขาจะชอบบอกว่าแบบนี้ไอชอบอันเนี้ยเล่นตลกอย่างเงี้ยแล้วไอชอบเอา อีก
Acting coach
ชอบแบบนี้ก็จะแบบเป็นแบบนี้ดีแล้วแบบ
ใช่ใช่ acting coach
เก๊กๆสวยๆไม่ชอบ
แล้วเวลาก่อน
เขาเป็นคนตลก จริงไม่ร้าย
เราฝึกมุกกันด้วยเพราะเนี่ยเขาจะชอบมุกตึงโป๊ะ เขาก็จะแบบอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ออกรายการอะไรมาฝึกกันซิอันนี้ไม่ได้อันนี้แห้งอันนี้แห้งแห้งนี่เขาฝึกกันเราตลกเราเป็นคู่ตลกนะเราไม่ได้คู่สวยหล่อ
คือหม่ำเท่งโหน่งเป็นไอดอล
ใช่
ใช่ใช่
มีพี่ตั๊กบริบูรณ์เป็นไอดอล
อันนี้เรื่องจริง
เขาชอบเวนี้แล้วเขาอาจจะเครียดจากงานมาเยอะแล้วแล้วเขากลับมาบ้านเขาอยากจะปล่อยจอย
ไม่แล้วเวลาเราดูละครเก่าๆพี่แม็กซ์แอร์เป็นไงบ้าง
ใช่
ก็ตลกดี
แต่เขาเป็นนางร้ายนะ
ไม่แต่เราแบบเป็นไม่ค่อยได้ดูละครไงแต่ว่าพอมาดูก็แบบเอ้ยก็เป็นอีกลุคนึงเพราะว่าพอเราไม่ดูอ่ะเราก็จะเห็นเขาเป็นอีกมุมนึงไง
ค่ะ
เราเห็นแบบแม่บอกตลก เบ้อเบ้อไปเรื่อยๆวันๆเออครับครับ
ในชีวิตจริงเป็นยังไงคะ
น่ารักครับน่ารัก
ตลกและน่ารักด้วย
ครับ เนทกำลังทำเขาเรียกว่า ICSI รอบที่5แล้วก็คือฉีดยาเก็บไข่รอบที่5ก็คือน้องไม่มาน้องยังไม่มาสักทีแต่ก็เราก็ยังสู้อยู่ อันนี้ก็มีน้องสาวมีน้องๆเป็นผู้หญิงเก็บไว้แล้วแต่อยากลองดูว่าเราจะมีผู้ชายมาบ้างไหมเพราะว่าที่ลองธรรมชาติอ่ะคือรู้ว่าไข่แอร์ว่ะพูดถึงไข่แอร์เสื่อมสมรรถภาพเสื่อมสมรรถภาพเสื่อมสภาพแล้วไข่แก่โอ๊ยตายแล้วแต่ละคำพูดออกมา
ไข่แก่
ก็ต้องรอลุ้นต่อไป
ใช่มีแต่ผู้หญิงแต่คือก็โอเคนะคะแต่ถ้าอยากรู้ว่า อยากเก็บเกี่ยวไว้ตอนนี้เก็บไว้ก่อนเพราะว่ามีธรรมชาติไม่ได้
เดียก็ดกเกิน
ลิเดีย ขอโทษนะลิเดียให้คำปรึกษาอะไรได้
ลูกดก
หยุดค่ะ
ดกมาก
เขาก็ไม่รู้ว่ามันมาอีท่าไหนหลายท่าโอ้โหหนูโอ้โหไม่อยากให้พูดเลย
หรือว่าเป็นต้องสงสารพี่แมท
อย่าไปคุยกับเขาเลย ไม่ก็ปรึกษาเขาก็ให้ไอ้ตอนแรกที่เราลองธรรมชาติกันนะคะก็เป็นคำแนะนำจากทั้งลิเดียแล้วก็กายฮารุ
อ๋อใช่
คือลูกดกทั้งคู่แต่มันด้วยร่างกายอะด้วยมันไม่เหมือนกับคนอื่นเขาคนเราไม่เหมือนกันใช่ไม่เป็นไรเราไม่ท้อ
เขาน่าจะหนักสุดเพราะว่าเขาต้องฉีดพวกฮอร์โมนก็เลยแบบอารมณ์สวิงทุกอย่างเราก็ได้แต่ปลอบ อย่างเดียว
คือเขาก็
ก็ปลอบอย่างเดียวเออไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะ
อยู่เขาก็เหมือนให้ความรู้สึกว่าแบบเราไม่ได้สู้อยู่คนเดียวแล้วก็เวลาเมียหิวอะไรอยากกินช็อกโกแลตก็ เอาฟังเพื่อนอีกแล้ว
ตำนานอีกแล้วตำนาน
โอเคเอา one second โอเคโอเค I love you too. Oh my god
เป็น
เมื่อกี้พูดอะไรนะ
เป็นโอเคเนาะ
อันนี้มีมกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
เนี่ยก็คนชอบมาทักตอนสัมภาษณ์อยู่เขาไม่รู้หรอว่าสัมภาษณ์อยู่
เธอ
ทำไมอ่ะ
ผัวมาด้วยใจเย็นๆ
อ๋อขอโทษค่ะ เมื่อกี้พูดอะไรอยู่นะ
เรื่องลูก
เรื่องลูกให้กำลังใจกันยังไง
ลูกอ๋อ ก็ตอนนี้ก็จะเป็น
อันนี้คำซ้ำแล้วซ้ำซ้ำแล้ว
ช่วงโมโหแบบหิวอะไรอะไรใดๆเขาก็จะแบบ
ก็หาของกินหาขนมอะไรให้กิน
หาของกินมาเปย์ จากกินช็อกโกแลตเขาก็จะเดินไปหยิบช็อกโกแลตมาให้กินก่อนนอนให้คืนละ2 ชิ้นหมาเลยอ่ะผ้า หนูลอกมาทุกผ้าแล้วแม่มีคนบอกว่าต้อง
แรงเกิน
จะพูดว่า
เป็นผ้าหมาหมดอ๋อรอหยุด
เดี๋ยว จะบอกว่าเปลี่ยนบรรยากาศหรืออะไรใดๆโทษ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 
เปลี่ยนบรรยากาศ
เปลี่ยนมาหมดแล้ว
เปลี่ยนมาหมดแล้วค่ะโอ๊ย เนี่ยดูสิ
น่าจะความเครียดแหละ
โยนมาก็พูดไง
บนบานศาลกล่าว
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ไปบนไปไหว้ที่ฮ่องกงไป อะไรแต่คือแอร์ก็กลัวรู้สึกว่าบางคนก็เตือนไว้ว่าไปไหว้อะไปขอคือถ้าเขายังไม่พร้อมอะมันเหมือนไป แล้วถ้าลูกมาก็คือจะลูกจะแบบดื้อหรือว่าป่วยหรืออะไรแบบนี้เราก็พยายามแบบเอออะ เอาให้ที่สุดใน way เขาเรียกว่าอะไรวะ science อะ science วิทยาศาสตร์แบบนี้แล้วกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
science
เปอร์เซ็นต์ที่จะได้มันกี่เปอร์เซ็นต์นะพี่หมอบอก
เปอร์เซ็นต์ตอนนี้ก็คือเก็บเกี่ยวแล้วคือตัวอ่อนถ้าได้ตัวอ่อนที่แข็งแรงก็ 80% ที่จะใส่แล้วท้องก็พร้อม
ก็ลุ้นลุ้นแบบลุ้นทุกเดือนไหม
เนี่ยลุ้นอยู่นี่ตอนนี้ก็ฉีดอยู่ค่ะฉีดปักทุกเช้าเลยปักเอง
ลุ้นทุกเดือน
แต่ใดๆผัว
อันนี้เขาชม ได้ชายเยอะมากเลยต้องไปดูนะคะจะรู้ด้วยว่าผัวมีสเปิร์มเขากี่อันกี่ตัว พอเขาตามชีวิตฉันสุดๆสเปิร์มก็รู้ ตามติดชีวิตดาวเวอร์
วันนี้มีแต่คนทัก
มีแต่คนทักเดินมาเธอสเปิร์มเขาสามีเธอเยอะมาก แม่ ดูในรายการมันมีช่วงเวลาที่ต้องเก็บไข่เก็บอะไรแบบนี้ใช่สนุกค่ะสนุกค่ะ